ทำไมซื้อมาเยอะจังเลยเที่ยวเนี้ย เปรี้ยวปากเกินไปว่าเอ้ยเอา
นี่พวกร้อน หยุดเมาส์กันก่อน
อะไรของแกเนี่ยถึงก็น้ำถึงเชียว
มีเรื่องจะเมา
ข่าวใหญ่อะไรของแกฮะยายสี
นี่ยังไม่เห็นอีกเหรออุ้ยตกข่าวจริงๆอ่ะ นี่ไง ข่าวรปภคอนโดข่มขืนลูกบ้านสาวยังไม่เห็นอีกเหรอฮะ
อุ้ย อุ้ยขนลุกเลยอะสงสารน้องในข่าวเนี่ยเนาะ คนสมัยเนี่ยนะรู้หน้าไม่รู้ใจ
จริงป้ายิ่งรปภใครจะเป็นก็เป็นได้ออกคุกออกตารางมาไม่รู้จะทำงานอะไรก็มาเป็นรปภแล้วเนี่ยรปภหมู่บ้านเราก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าไว้ใจได้แค่ไหนอ่ะฉันนี่กลัวไปหมด
<coughs> คุยอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะแม่แม่ป้าป้า เมื่อกี้ฉันได้ยินอะไรนะ
คือ เมื่อกี้อ่ะพวกเราคุยกันเรื่องข่าวที่รปภข่มขืนลูกบ้านกันนะแล้ว ฉันเนี่ยนะก็บอกว่ารปภหมู่บ้านเราอ่ะไว้ใจได้ไม่เป็นอย่างที่เป็นข่าวหรอกเนาะจริงไหม
จริงจ้ะ
ดูสุด
โอ้โห เปลี่ยนไวชนะแก
คุณพี่ครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยที่น่าไว้ใจหรือไม่น่าไว้ใจไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรอกนะครับ
อ่ะ แล้วแบบนี้จะรู้ได้ยังไงล่ะพ่อหนุ่มช่วยบอกให้เจมั่นใจหน่อยได้ไหม
คือแบบนี้นะครับ
พระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัย พุทธศักราช 2558 มาตรา 27 ระบุว่าในการให้บริการรักษาความปลอดภัย ให้บริษัทรักษาความปลอดภัย จัดพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาต ให้เป็นผู้ให้บริการรักษาความปลอดภัยแก่ผู้ว่าจ้าง ในกรณีหมู่บ้านนี้ที่มีนิติบุคคล หรือกรรมการหมู่บ้านได้ว่าจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัย จากบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ได้ขึ้นทะเบียน และได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจรักษาความปลอดภัยจากนายทะเบียนแล้ว บริษัทรักษาความปลอดภัยจึงได้จัดพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตมาให้บริการหมู่บ้านแห่งนี้ พนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาต คือ พนักงานรักษาความปลอดภัยที่ได้รับการฝึกอบรมทักษะและความรู้ด้านการรักษาความปลอดภัย มีใบรับรองการอบรมที่เอาไปขอขึ้นทะเบียน เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตจากนายทะเบียน ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพื่อได้รับใบอนุญาตเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาต
อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วแบบนี้จะรู้ได้ยังไงล่ะว่าใครเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตอ่ะ
อย่างนี้ครับเจ๊ พนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตจะต้องสวมเครื่องแบบที่มีตราสัญลักษณ์พนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตแบบนี้ และจะต้องมีเครื่องหมายและก็บัตรประจำตัวพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตแบบนี้
โหโคตรเท่เลยอะพี่ มีทั้งเครื่องแบบ มีทั้งเครื่องหมาย แล้วก็มีบัตรประจำตัวด้วย
แบบนี้เจ๊ค่อยสบายใจหน่อยที่หมู่บ้านเราใช้พนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาต โล่งใจแล้ว
สบายใจได้เลยครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พวกเราขอตัวนะครับ
จ้า
จ้า
ยินดีจ้า
ขอบใจนะจ้า
บ๊ายบายนะ หล่อนะเธอหล่อจัง
นี่ เดี๋ยวฉันนะจะขี่จักรยานรอบหมู่บ้านไปเลยนะแก
ฉันนะจะเดินเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น
ของฉันนะ จะใส่บิกินี่ว่ายน้ำว่ายน้ำ
โอ้โห ไม่เกรงใจกันเลยนะ
โชว์หุ่นโชว์หุ่น หุ่น